มันคือแบรนด์เครื่องเสียงที่ไปปรากฏอยู่ใน เอ็ม วี ดังมากมาย มันคือแบรนด์ที่มีแต่เซเลบริตี้มาร่วมออกแบบและเป็นพรีเซนเตอร์ให้ มันคือแบรนด์ที่มีเบสกระหึ่มสะใจแสดงถึงความเป็นฮิปฮอป เมื่อพูดถึงจุดกำเนิดของ Beats ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันหก ตอนที่เจมมี่โลไวโปรดิวเซอร์และผู้ก่อตั้งค่ายเพลง Interscope Records กำลังเจอปัญหาอุตสาหกรรมเพลงที่กำลังตกต่ำมากๆในยุคนั้น เขาจึงได้โทรไปหา dr.dre แรปเปอร์ชื่อดังเพื่อนสนิทของเขาว่า เอ้ย dre รู้หรือเปล่าว่าที่อุตสาหกรรมเพลงมันตกต่ำขนาดเนี้ยมันไม่ได้เป็นเพราะการดาวน์โหลดเพลงเถื่อนที่มันมากขึ้นหรอก แต่ว่ามันเป็นเพราะหูฟังในตอนนี้ มันให้คุณภาพเสียงที่แย่เอามากๆ มันให้เสียงได้ไม่เหมือนกับที่พวกเราสองคนตั้งใจทำมันขึ้นมาเลยสักนิด ฉันจึงต้องการให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังเพลงที่ฉันตั้งใจทำมันขึ้นมาจริงๆ ประกอบกับฮิปฮอปนะครับ เป็นแนวเพลงที่กำลังได้รับความนิยมมากๆในตอนนั้น และ dr.dre เองก็เป็นเหมือนกับเทพเจ้าแห่งวงการฮิปฮอปนั่นเองครับ ซึ่งถ้าใครกำลังสงสัยนะครับว่า dr.dre เป็นใคร ลองไปดูหนังเรื่อง Straight Outta Compton เมืองเดือดแรปเปอร์กบฏเป็นหนังนะครับที่เล่าถึงกลุ่มแรปเปอร์กลุ่มหนึ่งที่กำลังเติบโตมาในกลุ่มของสังคมเหยียดผิวรวมไปถึงยาเสพติด เป็นหนังที่สะท้อนถึงสังคมปัญหาในอเมริกาได้ดีทีเดียวครับ กลับมาที่เรื่อง Beats กันต่อ จิมมี่กับเรย์จึงได้ปิ๊งไอเดียที่จะทำหูฟังแบรนด์ตัวเองขึ้นมา ทำให้ได้ไปปรึกษากับศิลปินดังมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ไอ เอ William Pharrell และ Will I Am จนในที่สุดปี สองพันแปด ก็ได้ถือกำเนิด Beats ขึ้นมา และทาง Beats นะครับก็ได้ร่วมมือนะครับกับทาง Monster Cable บริษัทที่เชี่ยวชาญในด้านการผลิตอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับ มาผลิต product ให้กับ Beats นั่นเอง และในปีเดียวกันนั้นเองครับ Beats ก็ได้เปิดตัวหูฟังรุ่นแรกนั่นก็คือ Beats by doctor Dre Studio Headphone ครับ จนในปีถัดมาครับ Beats ก็ได้เขย่าวงการเพลงอีกครั้งหนึ่ง โดยได้เชิญราชินีเพลงป๊อป Lady Gaga มาร่วมออกแบบและเป็นพรีเซนเตอร์ให้ มีชื่อรุ่นว่า Heartbeat ซึ่งก็สามารถทำยอดขายออกมาได้ดีถล่มทลายเลยทีเดียวนะครับ เพราะเป็นหูฟังที่มีการดีไซน์ออกมานะครับ ชัดเจนโดดเด่นไม่ซ้ำใครนั่นเอง จนต่อมานะครับในปี สองพันสิบ บริษัทสมาร์ทโฟนอย่าง เอช ที ซี ก็ได้เข้ามาซื้อหุ้นของ Beats ถึง ห้าสิบ สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมเป็นมูลค่าถึง สามร้อยเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยการเข้าซื้อหุ้นครั้งนี้นะครับทำให้บริษัท เอช ที ซี เนี่ยสามารถที่จะต่อกรกับบริษัทสมาร์ทโฟนเจ้าอื่นๆได้เป็นอย่างดีครับ เพราะว่า เอช ที ซี นะครับจะใช้ระบบเสียงของ Beats ในการประกอบทั้งดูหนังหรือฟังเพลง รวมไปถึงมีแถมหูฟัง Beats อีกด้วยทำให้ยอดขายนี่เข้ามาซื้ออย่างมหาศาล และที่สำคัญครับ เอช ที ซี จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเกี่ยวกับการขายของหูฟัง Beats แต่อย่างใดจนในปีต่อมาครับหูฟัง Beats ก็กลายเป็นที่พูดถึงมากขึ้น โดยที่เจมมี่นะครับได้ไปเป็นโค้ชในรายการ American Idol ครับ ซึ่งในระหว่างรายการดำเนินอยู่ เจมมี่ก็จะชอบแอบ tie-in หูฟังของเขาอยู่เรื่อยๆ ทำให้วัยรุ่นในตอนนั้นนะครับแอบสนใจหูฟัง Beats กันเป็นจำนวนมาก ในปี สองพันสิบเอ็ด Beats ได้ทำข้อตกลงนะครับร่วมกับ Chrysler ที่จะออกแบบลำโพงนะครับไปวางอยู่บนตัวรถของเจ้า Chrysler สามร้อย เอส ซึ่งเจ้ารถรุ่นนี้นะครับก็ได้มีลำโพงของ Beats นะครับเข้าไปติดอยู่รอบคันถึง สิบ ตัวเลยทีเดียว จนในปี สองพันสิบสอง ครับ ทางเจมมี่และ dre ตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญากับทาง Monster และได้เข้าซื้อหุ้นที่เหลือของทาง เอช ที ซี ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเหตุผลนะครับ ทาง Beats ก็ได้ออกมาพูดว่าพวกเขาอยากที่จะควบคุมการผลิตและพัฒนา product ของตัวเองได้อิสระมากกว่า หลังจากนั้นครับ dre ได้ชวนจัสติน บีเบอร์มาเป็นพรีเซนเตอร์รวมถึงได้ออกหูฟังรุ่น Limited Edition Just Beats และยังได้นิกกี้ มินาจกับพาเรล วิลเลียมมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับลำโพงไร้สาย Beats Pulse และ Beats Executive ทำให้เป็นที่พูดถึงไปทั่วโลกนะครับ รวมถึงยอดขายก็ดีเลยทีเดียว เพราะว่า Beats ไม่ได้เป็นเพียงแค่หูฟังธรรมดาครับ แต่มันคือแฟชั่นที่น่าจับตามองมากๆในช่วงเวลานั้น จนในเวลาต่อมานะครับ ทาง Beats ก็ได้เข้าซื้อกิจการ เอ็ม โอ จี บริษัทสตาร์ทอัพผู้สร้างบริการฟังเพลงออนไลน์ stream โดยทาง Beats นะครับได้กล่าวว่าการซื้อกิจการในครั้งนี้เป็นเพียงเป้าหมายที่จะพัฒนาการฟังเพลงให้เป็นแบบ end to end อย่างแท้จริงครับ และก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อครับผม เปลี่ยนเป็น Beats Music ซึ่งทาง Beats นะครับต้องการให้แบรนด์ของตัวเองเป็นตัวเลือกใหม่ในการฟังเพลงมากกว่าตัวเลือกเดิมๆที่มีอยู่ในตอนนั้นจนจุดเปลี่ยนของ Beats ก็มาถึงอีกครั้งหนึ่ง ทาง Apple ได้ออกมาประกาศว่ากำลังเจรจาที่จะเข้าซื้อกิจการของ Beats มูลค่าสูงถึง สามจุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งทางทิมคุก ซี อี โอ ของ Apple ก็ได้ออกมากล่าวว่าดนตรีนั้นเป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิตของพวกเราและทุกๆคนในบริษัทของ Apple ทำให้เราไม่หยุดที่จะทุ่มเทในเรื่องของดนตรี รวมถึงการรวมผู้คนที่มีความสามารถมาไว้เข้าด้วยกันเพื่อที่จะได้สร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้กับวงการอุตสาหกรรมเพลงนั่นเองครับ ซึ่งทาง Apple นะครับก็ยังใช้กลยุทธ์ทางการตลาดแบบ Beats อยู่เหมือนเดิม เพราะว่าทุกคนก็จะเห็นได้ว่า Beats ไปปรากฏอยู่ใน เอ็ม วี เพลงดังมากมายทั่วโลกนะครับ รวมไปถึงทาง Beats เองก็ได้มอบหูฟังให้กับนักกีฬาดังต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสโมสรฟุตบอล บาสเกตบอล ซึ่งถือว่าเป็นกลยุทธ์การตลาดที่ลงทุนน้อย แต่ได้ผลตอบแทนที่มากนั่นเอง ซึ่งในเวลาต่อมานะครับทาง Apple ก็ได้เปลี่ยนดีไซน์ของหูฟัง Beats ใหม่ ให้ดูพรีเมียมขึ้นด้วยความเรียบหรู และได้ใส่เจ้าเทคโนโลยี ดับเบิลยู วัน เข้าไป เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการเชื่อมต่อรวมถึงการใช้งานที่สะดวกมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงแนวเสียงของ Beats ที่เปลี่ยนไป จากเดิมครับ Beats เป็นหูฟังที่ขึ้นชื่อว่าเบสกระหึ่มหนักแน่นสะใจ กลายเป็นหูฟังที่เน้นฟังสนุกในย่านกลาง มีรายละเอียดที่มากยิ่งขึ้น แต่เบสกลับถูกลดลงอย่างเห็นได้ชัด จนทำให้สาวกของ Beats นะครับต่างแตกเสียงออกมา ทางด้านหนึ่งนะครับก็ได้บอกว่า ดี เอ็น เอ ของ Beats ได้จากไปแล้ว แต่อีกเสียงก็ได้มาบอกว่าเขาทำให้เหมาะกับยุคสมัยในปัจจุบัน ที่ผู้บริโภคจะชอบฟังรายละเอียดเพลงที่มากยิ่งขึ้น ครบถ้วนในทุกๆย่าน จนในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทาง Apple ก็ได้ออกมาประกาศว่า Apple จะมีระบบรับเสียงรอบทิศทาง ที่รองรับระบบ Dolby Atmos ซึ่งก็จะมีเข้ามาอัตโนมัตินะครับ ทั้งหูฟังของ AirPods รวมถึงหูฟังของ Beats ที่มีชิป เอช วัน และ ดับเบิลยู วัน นั่นเองครับ และเพื่อนๆชาว Hobby คิดยังไงล่ะครับ ชอบแนวเสียงของ Beats ที่มีการเปลี่ยนแปลงนี้หรือเปล่า บอกให้เรารู้หน่อยนะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลย และถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกแน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแถมอีกนิดนึงสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังสงสัยว่า แล้วตอนนี้ Dre เป็นยังไงบ้าง บอกเลยครับว่าตอนนี้น่ะเขาเป็นเศรษฐีไปแล้ว รวมถึงยังเป็นโปรดิวเซอร์ไฟแรงเหมือนเดิม แถมเพิ่มเติมนะครับล่ำขึ้นอีกด้วย